อันนี้เป็นคลิปที่สี่ของวันนี้แล้วเดี๋ยวเป็นคลิปสุดท้ายเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ก็คือจะบอกว่าเอ่อ ตอนนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเลย ตรงนี้นะ โอ้ยทำไมมือสั่นวะอ๋อหิวข้าว เฮ้ยทำไมมือสั่นวะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เออใจสั่น พอดีงานเยอะจริงๆช่วงนี้นอนน้อยมากก็คือนอนตีน่าจะตีสามมั้ง โอเคเราจะเราจะไม่ไม่เอามาโชว์นะเพราะผมสั่งมาประมาณสี่ร้อยอันผมจะไม่เอามาตั้งกองโชว์เป็นการโชว์ ผมจะ คือไม่จำเป็นต้องโชว์เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมไม่มาโชว์ของ ผมมาเชียร์มาโชว์ไอเดีย ก็เลยแกะให้ดูอัน ปัจจุบันผมเป็นตัวแทนขายตัวนี้อยู่ทำไมถึงต้องขายขายทำไมนะครับ เพราะว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยมี มีเอ่อลูกศิษย์ ที่เรียนกับทางผมเนี่ยหรือเอ่อเราเรียกว่าลูกค้าก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คนเรียกแล้วแต่เขามองเราเป็นยังไง แต่เรามองเขาเป็นยังไง คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาผมเนี่ย ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาคือคนที่อยากจะทำกุญแจ แต่ทำไมถึงได้ เส้นทางเนี่ย คนไทยเป็นคนที่เอ่อชอบอะไรง่ายๆผมก็ชอบอะไรง่ายๆ แต่ทางเลือกเราคือตัวเลือกเรามีไม่เยอะ ตอนนั้นด้วยความด้วยความที่ว่ายังเด็ก เครื่องมือแต่ละชิ้นนี่หาซื้อนี่เป็นไปไม่ได้ ซื้อทีนี้ต้องเก็บตังค์ไม่ได้ถูก ตัวนี้เมื่อก่อนนี้สี่ห้าพันนะเมื่อสักสิบ สิบห้าปีแล้วเนี่ยสี่ห้าพันถ้ายี่สิบปีแล้วเนี่ยตัวเป็นหมื่นตัวนี้นะ ตอนนี้มันถูกมากตัวหนึ่งไม่ประมาณพันหนึ่งพันกว่าบาทแล้วแต่คนขาย ทำไมเราต้องมาขายตัวนี้วันที่ลูกศิษย์ผมรู้ว่าผมขายตัวนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการ ลูกศิษย์ต่างประเทศเขาโกรธมากเขาบอกว่าทำไม master ต้องต้องขายเพราะว่าเขาบินมาจากสวีสวีเดนบินมาจาก ฟิลิปปินส์มาจาก อิหร่านอเมริกาออสเตรเลียมาเพื่อ เรียนวิชาใช้ Titan Signature อ๋อ นี่นี่ นี่ เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยทำไมต้องสอนด้วยทำไมจะต้องเอ้ยทำไมจะต้องทำไมจะต้องขายด้วย ผมก็บอกตรงว่าผมไม่อยากขายวันนี้เขาให้ผมเป็นตัวแทนเนี่ยผมผมแทบจะ ทำตัวไม่ถูก ก็เลยปรึกษากับลูกศิษย์หลายๆคนว่าเอ๊ะเราจะขายดีไหม หรือไม่ขายดี แต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งคือเราเราเห็นราคา เราเห็นราคาแล้วมันถูกมาก ราคาต้นทุนถูกมากๆถูกแบบถูกน่าเกลียดอะ ถูกแบบว่าเฮ้ยมันถูกขนาดนี้เลยเหรอเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องเราคงจะต้องคงจะต้องทำขายไม่ควรจะต้องเอาเป็นตัวแทนจำหน่ายเขาเพื่อมาขาย แต่ถามว่าเราเราเรา happy ไหมเราก็ไม่ได้ happy ที่ต้องขายเพราะว่า ลูกศิษย์หลายๆคนไม่ใช่หลายคนดิในแต่ละปีเนี่ยมีคนเรียนทำกุญแจผมจบไปเนี่ย ผมว่าประมาณสักห้าห้าร้อยคนอาจจะอาจจะมากกว่านั้น ไม่เคยนับ ถ้านับจำนวนเครื่องที่ซื้อก็เป็นพัน ปีหนึ่งขายเครื่องทำกุญแจได้เป็นพันเครื่อง หลายๆอย่างรวมกันนะฮะ ทั้งเครื่อง อิตาลีเครื่องไทยเครื่องจีนเนี่ย แต่อัตราส่วนก็คือเครื่องเครื่องไทยจะเยอะกว่าช่วงหลังเครื่องอิตาลีจะเยอะกว่า คือต้องถือไว้เพราะให้รู้ว่าอันนี้คือเรากำลังจะพูดตัวนี้ คือเรา เราสอนเขาไปวันที่เขาเดินมาผมเขาต้องการเฮ้ยผมอย่างแรกคือหนึ่ง คุณต้องการเป็นช่างกุญแจมืออาชีพ สองคือคนอาจคุณอาจจะมีงบไม่พอ สามคุณมีความฝันที่อยากจะใช้ตัวนี้ ในการเปิด เราเรียกว่า signature ในการใช้ลวดเส้นเดียวเปิดเราต้องการเปิดให้ได้มีลวดเส้นเดียวเปิดได้ทุกอันเลย เมื่อก่อนเป็นลวดตอนนี้ไม่ใช่ลวดแล้วตอนนี้มันเป็นอะไรสักอย่างผมสร้างมาเอง แต่ทั้ง signature ทีนี้คนก็เลยถามว่าคนก็เลยแบบว่าบางคนที่ ที่ใช้ตัวนี้ไม่ได้มีไหมมี แต่น้อยมากๆตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ ถ้าตีเปอร์เซ็นต์ไม่เอาตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีเป็นคนก่อนตลอดชีวิตตั้งแต่ผ่านมาที่ผมสอนมาเนี่ยเป็นพันๆคนเนี่ยมาสี่ห้าพันคน หายไปไหน เพราะว่าคนที่เรียนผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่จะ มีความฝัน แล้วก็อาจจะมีอันจะกิน บางคนเรียนแล้วก็เปิดร้านบางคนเรียนแล้วไม่เปิดร้านอันนั้นก็เรื่องของเขาไม่เป็นไรแต่คนที่มาเรียนที่นี่คือต้องการใช้ตัวนี้เป็นหลัก แต่แล้วคราวนี้มันยาก ตั้งแต่สอนมามีคนที่ใช้ตรงนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมีไหมมีประมาณสัก ผมว่าน่าจะสักประมาณ ถ้าที่อยู่กับเรานะ ที่อยู่กับเราแล้วทำไม่ได้จริงๆนะมีประมาณสัก นับได้ประมาณสองถึงสามคน แต่คนที่ทำได้แล้วแบบช้ามากๆก็มีประมาณสักอาจจะเอ่อ ยี่สิบคนหรืออาจจะสิบห้าคน แต่จากผมไปแล้วไปเปิดร้านแล้วทำได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่เขาถ้าเขาไม่ฝึกคุณก็ทำไม่ได้ จึงเป็นที่มาของคนคนเริ่มขวนขวายเริ่มหาเครื่องมือ ตัวนี้ เมื่อก่อนมีเก้าชิ้นเก้าชิ้นเปิดได้ทุกอย่าง เบนซ์ บี เอ็ม เปิดได้หมด ปัจจุบันเหลือแปดชิ้นต่อไปอนาคตน่าจะเหลือเจ็ดชิ้นเพราะว่ามันจะตัดชิ้นที่ไม่จำเป็นออก พอตัดชิ้นไม่จำเป็นปุ๊บราคาก็ลงไปด้วย ก็น่าจะถูกลง ชิ้นที่แปดจะหายไป ทีนี้ประเด็นเลยคือคนคนก็พอพอทำไม่เป็นทำไม่ได้ไปเปิดไปเปิดหน้างานจริงแดดร้อนคือจริงๆแล้วทำงานหน้างานจริงเวลาคนใช้เนี่ยคือเวลาคนเขาไปลืมกุญแจในรถเขาอาจจะแบบว่าอาจจะ เอ่อลืมกุญแจในรถแล้วไปอยู่กลางแดดอยู่ไปอยู่เอ่อไปอยู่ โดนยุงกัด อยู่ริมถนนอะไรก็ตามแต่อันนี้คืออุปสรรคซึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้จึงเป็นที่มาของคนที่ขวนขวายแล้วเขาคือเขาไม่เอาฝึกฝนไง เขาก็เลยพยายามที่จะหาหาเขาเรียกอะไรหาเออ เขาเรียกอะไรวะ หาเครื่องมือทุ่นแรงจึงมีที่มาตัวนี้ อันนี้คือเครื่องมือทุ่นแรง ตัวนี้หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรุ่นไม่ใช่หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งยี่ห้อหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรุ่นนะครับนี่ผมมองกล้องมองกล้องหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรุ่น รีโวใช้สามรุ่นโตโยต้าใช้ทั้งหมดเจ็ดรุ่นถ้ามันชิ้นละพันก็ตก เจ็ดพัน บาท ทำไมต้องขาย ทำไมต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย เพราะว่ามีคนที่เรียนจากตัวนี้ แล้วทำไม่ได้ แล้วไปเสียค่าเรียนที่อื่น สามหมื่น หรืออาจจะถูกกว่านี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ไม่เคยเช็คราคาไม่เคยมานั่งสืบสาวหาแล้วมีคนเล่าให้ฟังเนี่ยไปเรียนตรงนี้มาเนี่ยสามหมื่นบาท ทำไมทำไมต้องไปเสียค่าเรียนสามหมื่นบาท ทำไมคุณเรียนตรงนี้อยู่ผมคุณทำได้ทำไมกลับไปทำไม่ได้ คุณก็ไปซื้อตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรใครว่ามันเงินของคุณมันไม่ใช่เงินของผมคุณจะเรียนกับใครจะซื้ออะไรก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผม แต่ประเด็นเลยคือ ผมเกลียดตัวนี้มาก ผมไม่ชอบ เพราะมันทำให้ช่างกุญแจเกิดขึ้นง่าย ช่างกุญแจเกิดใหม่เยอะมากมาย ช่างกุญแจเกิดใหม่เพราะไอ้ตัวนี้ ถามว่ามันดีไหมดี แต่ทีนี้ประเด็นคือมันมัน คือช่างกุญแจเกิดขึ้นมาใหม่หนึ่งคุณไม่รู้จักว่าเวลา คุณไม่รู้จักเลยว่าไอ้คนแก่ๆที่เขาฝึกมาสี่ห้าสิบปีเนี่ยโหเขากว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวเขาฝึกเยอะแยะมากมายคุณมาถึงปุ๊บคุณซื้อนี่ปุ๊บเปิดออกเลย คุณก็เลยเหยียบหัวช่างกุญแจรุ่นเก่าๆผู้เฒ่าซึ่งผมไม่ใช่ผู้เฒ่านะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้แก่อะไรนะคุณเหยียบ ช่างกุญแจเก่าๆที่เขามีปัญญาเลี้ยงลูกส่งลูกไปเรียนปริญญาโทต่างประเทศเรียนการเรียนต่างๆเนี่ยคุณเหยียบหัวเขา ประเด็นเลยคือทั่วประเทศไทยนะขอย้ำนะทั่วประเทศไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอนให้ตัวนี้ ผมเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สอนให้ตัวนี้ตัวนี้เท่านั้นตัวนี้ อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวบางๆไม่ใช่น่าเกลียดแบบนี้นะ ผมเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ตัวนี้ ทำไมทุกคนต้องสอนใช้ตัวนี้แล้วทำไมต้องคิดค่าสอนสาม สองหมื่นอ่ะผมว่าหมื่นห้าก็ต้องมีอ่ะแต่มันมีคนนึงบอกว่าสามหมื่นไปไปเรียนมา คุณเอาเงินสามหมื่นไปซื้อเครื่องมือตัวนี้แล้วมาเรียนกับผม ผม happy มากเลยเพราะผมไม่ค่าสอนผมกำไร เดี๋ยวจะบอกราคาตอนท้ายว่าผมจะขายส่งเท่าไหร่แล้วคนที่ซื้อไปขายนะ เป็นลูกค้าผมนะไม่อยากจะบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจอ่ะ ลูกค้าผมอยู่ที่ไหนเดี๋ยวคุณจะรู้หมดเลยแล้วคุณจะสู้ราคาผมไม่ได้ถ้าผมทำราคานี้นะวงการกุญแจสะเทือน ถ้าวงการกุญแจอยากใช้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ได้ใช้แล้วคนทั่วไปก็จะได้ใช้ด้วยเพราะมันราคาถูกมาก ทำทั้งทีต้องทำให้ปังต้องทำให้ปัง คนก็เลยพอใช้ตัวนี้ปุ๊บไม่ได้ปุ๊บไปหาตรงนี้ไปหาไม่เท่าไหร่ไปเรียนเขาไปเรียนใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่เขาทุกคนเนี่ย ถามว่าผิดไหมไม่ผิดไม่ผิด ทำไมคุณไม่มีคนหนึ่งล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้อย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ยชื่อเลย ชื่อชายชื่ออะไรวะชื่อชาติชาย บอกอาจารย์ครับผมอยากเรียนตัวนี้ คิดค่าเรียนเท่าไหร่เฮ้ย ผมไม่คิดค่าเรียนผมสอนฟรี แต่อันนี้ผมก็ไม่คิดค่าเรียนกันผมต้องซื้อเครื่องมือผม ผมก็สอนฟรี สุดท้ายก็ทำได้ดีใจมาก ทีนี้เอออันนี้อันนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วจริงๆแล้วเสียเวลาก็กะจะอ่านนิดนึงแล้วไปกินข้าวก็หิวจะเป็นลมแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลัวมันแบบอารมณ์ไม่ต่อเนื่องทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะ เอ่อ จะเอาตัวนี้มาขาย แล้วจะเอาตัวนี้เป็นไปสอดแทรกในวิชาเสริมของผม ผมนิยามตัวนี้คือถ้าคุณอยากเป็นช่างกุญแจมือใหม่ถ้าคุณเป็นช่างกุญแจมือใหม่ คุณใช้ตัวนี้ แต่คุณจะต้องมีประมาณอย่างน้อยๆสามสิบห้าชิ้นหรืออาจจะแต่ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่สามสิบห้ามันมันมีตอนนี้ในฐานะที่เราเป็น distributor ไทยไทยแลนด์เนี่ยเอ่อ LISHI ไทยแลนด์เนี่ยตอนนี้ตอนนี้มีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารุ่นแล้ว หรืออาจจะมากกว่านั้นที่เกียจนับแต่ในขณะเดียวกันตัวนี้ ถ้าคุณอยากเป็นช่างกุญแจมือโปรคุณใช้ Titan Signature เครื่องมือแค่แปดชิ้นจะสามารถทำให้คุณเปิดกุญแจได้ทุกยี่ห้อรถบ้านตู้เซฟเอกสารเปิดได้หมดเลยทุกยี่ห้อ แต่ถ้าเกิดใช้ตัวนี้คุณก็คือเริ่มต้นใช้กุญแจถ้าคุณรวยคุณซื้อไป อยากเปิดต้าซื้อโตโยต้าโตโยต้ามีเจ็ดชิ้นฮอนด้ามีสามชิ้นอีซูมีเอ่อสามชิ้น อาจจะสี่ชิ้นสามชิ้นแล้วมั้ง นิสสันมีสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ นี่คือจะบอกให้รู้ไว้ แล้วทำไมผมจะต้องเอามาขายจริงๆจังเพราะว่าผมไม่อยากให้ใครไปซื้อของที่อื่น ไม่อยากให้ใครเรียนจากผมไปแล้วใช้ตัวนี้ไม่เป็นแล้วไปซื้อตัวนี้แล้วไปเสียค่าเรียนตัวนี้หมื่นห้าห้าพันสองหมื่นผมไม่รู้แต่ผมได้ยินมาสองหมื่นถึงสามหมื่นบาทซึ่งไม่ผิด เขาแค่บอกราคาคุณคุณแค่คิดว่าคุณจะจ่ายหรือคุณจะเรียนหรือคุณจะไม่เรียนก็แล้วแต่ อันนี้คือราคาที่ผมจะให้ อันนี้ผมไม่ได้ขายของนะ ผมขายลูกค้าในไม่อยากจะบอกตำแหน่ง คือคุณหนีผมไม่พ้นอะง่ายๆแล้วกัน ผมคนที่ซื้อของผมไปขายต่อในรถผมรถตู้เนี่ยตอนนี้มีจอดอยู่ประมาณมีมีอุปกรณ์อยู่ประมาณสี่ร้อยอัน สี่ร้อยไอ้สามร้อยเจ็ดสิบแปดอัน มันมาเป็นล็อตๆเขาซื้อผมไปขายต่อถ้าคุณซื้อสองร้อยชิ้นสามร้อยชิ้นสี่ร้อยชิ้นห้าร้อยชิ้นอะไรก็ตามแต่คุณจะได้ราคาที่ถูกมากๆซึ่งจริงๆก็อยากจะบอกถ้าบอกปุ๊บผมก็ได้ขาย แต่ถ้าบอกปุ๊บวงการกุญแจสะเทือน เพราะถ้าใครกล้าๆบ้าๆมารวมๆกัน เป็นร้อยๆคนมาซื้อไม่ใช่อาจจะสักเอ่ออาจจะสิบยี่สิบคนมาซื้อผมเขาจะได้ราคาถูกมาก ซึ่งจริงๆก็น่าบอกแต่ก็ ไม่บอกแล้วกัน อาจจะผมจะบอกบอกบอกราคาขายก่อน ราคาที่ผมทำขายราคาที่ผมผมทำขายเนี้ยผมทำเขาเรียกผมรับอ่าผมผมขายส่งราคาอย่างตัวเนี้ยมาประมาณร่วมประมาณสักสองเดือนไม่ประมาณสามเดือนแหละ จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะบอกลูกศิษย์แต่เรากลัวลูกศิษย์ด่าซึ่งก็โดนด่าโดนด่าจริงๆโดนด่าสมใจนึกเลย คือพอบอกปุ๊บโดนด่าทันทีบอกเอ้ยทำไมขายอ่ะขายทำไมอ่ะ แต่ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ไอ้ไม่ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไอ้ไอ้คนที่เรียนกับผมไปเนี่ย ผมว่าในตลอดระยะเวลาที่ที่ผ่านมาที่ที่เรียนกับผมไปแล้วแล้วไปเรียนใช้ตรงเนี้ยสามหมื่นเนี่ย ผมว่ามีไม่ถึง ที่ผมนับได้ประมาณสักอาจจะห้าหกคนห้าคนเนี่ยผมให้เต็มที่เลยสิบคน มีไอ้สิบคนเนี่ยไอ้สิบคนเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเรียนที่อื่นแล้วที่อื่นก็มาด่าผมว่าผมสอนไม่ดีเพราะว่าผมไม่ได้สอนที่ตัวนี้ผมเพราะผมไม่ผมเกลียดตัวนี้ไงผมสอนที่ตัวนี้วันนี้คุณอยู่ผมคุณใช้ตัวนี้ได้แต่วันที่คุณจากผมไปคุณไม่ได้ฝึกฝนคุณก็ทำไม่เป็นคุณก็เลยไปใช้ตัวนี้คุณก็เลยใครเข้าสู่วงการก็ไม่ผิดเขาเป็นเงินของคุณคุณจะซื้อก็เรื่องของคุณแต่วันนี้ผมบอกเลยว่า ผมจะบอกราคาให้ว่าผมขายเท่าไหร่ และนี่คือสิ่งที่ผมจะทำ นี่คือสิ่งที่ผมจะทำแล้วคุณจะงงว่าเฮ้ยผมขายได้ยังไงเพราะผมเป็น distributor LISHI Thailand อ๋อลืมบอกไปก่อนหน้านี้ผมทำของตัวเองขึ้นมา ชื่อ X-Pen แล้วมันไม่ไม่ work มันไม่ X เนี่ย ประมาณสักแปดชิ้นทำมาสองร้อยอันก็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 ขายก็ขายได้ระดับหนึ่งแต่ตอนนี้มันเริ่มจะหมดแล้วอาจจะเหลือสักสี่ห้าชิ้นสุดท้าย แล้วก็เอ่อ พี่ขี้เกียจทำด้วยละมันทำยากมากแล้วก็สุดท้ายก็น่าจะเหมือนกับ เหมือนกับ เราก็เห็นราคามันถูกมากถูกจริงๆอ่ะถูกน่าเกลียดเราก็เลยซื้อมา แล้วก็ก่อนที่เราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเราต้องขอเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับสัญญา sign agreement เรื่องของเป็น สัญญานะ distributor นะสี่เก้าผมก็มีแต่ผมก็ไม่ได้เคยโชว์ใครผมสามารถที่จะเอาเครื่องหมายการค้านี้ ไปอะไรกับยังไงก็ได้แต่ผมก็ไม่ทำผมไม่อยากจะหัวหมอนะฮะไม่อยากจะหัวหมอคุณขายคุณก็ขายไปผมก็ไม่สนใจแบบอะไรที่คุณไม่ยุ่งกับผมผมก็ไม่ยุ่งกับคุณแค่นี้ เอ่อถึงตรงไหนแล้ววะเอาเป็นว่าก็เอาเป็นว่าผมก็ขายก็ขายตรงเนี้ย นี่คือเป็นที่มาทำไมผมต้องขายเพราะไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผมเสียชื่อทำให้ผมโดนด่าแต่ผมจะไม่โดนด่าอย่างเดียวผมจะกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณไปเรียน สามหมื่น ห้าหมื่น สองหมื่น ห้าพัน หรือเรื่องของคุณเนี่ยแล้วคุณมาซื้อผมก็ไม่เป็นไร ก็เท่ากับคุณเสียซ้ำเสียซ้อนเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียยาก ตอนนี้ราคา ตอนเปิดตัวผมจะไม่พูดถึง ราคาเปิดตัวจะเป็นราคาที่อุบ ผมจะไม่ขายใครอีก ตอนแรกผมมีราคามาสามราคา ตอนนี้เหลือแค่สองราคาแล้ว ราคาที่หนึ่งก็คือไม่ใช่สองราคา มีเอ่อที่ปกติสินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะมีสี่ราคา ราคาหนึ่งก็คือราคาส่ง ถ้าคุณสั่งสินค้าตัวนี้ประมาณสักอาจจะสักเอ่อผม ผมมีกำหนดเลเวลอยู่สามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้นะ สามร้อยชิ้นเท่าไหร่ห้าร้อยชิ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนึกออกป่ะ คุณจะได้ราคาส่ง มีคนเอาไปขาย คนที่สั่งไปขายไม่ใช่ช่างกุญแจนะ เป็นพ่อค้าคนกลางที่มีเงินมากกว่าช่างกุญแจแล้วซื้อไปขาย แล้วก็ไปขายช่างกุญแจ แต่ก็ช่างหัวเขา อันนั้นก็เรื่องของเขา ราคาที่สองก็คือราคาที่ผมเปิดตัวให้กับลูกศิษย์ในกลุ่มที่น่ารัก ซึ่งเขาก็ได้ไปแล้ว แล้วผมบอกทุกคนว่าจะไม่มีราคานี้อีกเด็ดขาด เพราะราคานี้คือเป็นราคาที่ผมให้เทียบเท่ากับเป็นเอ่อเป็น เป็น เป็นตัวแทนใหม่ของผมอีกที ซึ่งเราไม่ต้องพูดถึง และราคาที่สาม และมีราคาที่สี่ สามก็คือซื้อหนึ่งชิ้น โอเค หนึ่งชิ้น ตัวนี้คุณซื้อหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นก็คือผมตั้งราคากว้างๆ เพราะมันมีหลายรุ่นมาก มันต้องมายิบยิบย่อยๆ มาเขียน เอ่อ เรื่องมันเรามันปวดหัวมากเลย มันมีรุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ สามบวกสี่พัดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย สุดท้ายผมก็เลยตั้งราคาไว้เล่นๆนะฮะ เล่นๆเนี่ย เล่นๆ แต่ว่าก็ทำได้จริงๆ เพราะผมคำนวณแล้ว เพราะว่าผม ผมเคยคิด คือ คือผมเคยทำ ผมเคยทำ เอ่อ ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ของปลอมนะ ทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย ผมจะขายราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยผมกำไรแล้ว ผม happy แล้ว เมื่อกี้ผมบอกพันหนึ่งใช่ไหม ไม่ ผมขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แล้วผมเคยขายแล้ว ทำได้ด้วย แล้วขายได้ด้วย แล้วกำไรด้วย เยอะด้วย แต่ว่าผมจะ เอ่อ ตอนนี้ผมทำราคาใหม่ ผมจะทำราคาใหม่ แต่ราคานี้มันมีเงื่อนไขหลายเรื่อง เช่นอย่างที่อย่างที่บอกไป วี หนึ่ง คุณเข้าใจว่า วี หนึ่ง ไหม วี หนึ่ง คืออะไร วี สอง คืออะไร วี สาม คืออะไร สองมิลคืออะไร สามมิลคืออะไร สองแท็กคืออะไร สี่แท็กคืออะไร สไลด์คืออะไร เอ่อ รถมอเตอร์ไซค์คืออะไร เนี่ยคุณต้องเข้าใจตรงนี้ มันมีรายละเอียดยิบย่อย เพิ่งผมเขียนออกมาเป็นประมาณเก้ารายการ เก้าแบบ คือแค่หนึ่งอันคุณสามารถที่จะย่อยๆออกมามากมาย แล้วแค่คุณซื้อกับเรา แล้วผมก็สามารถแนะนำหรือสอนออนไลน์ได้ ผมไม่ได้ห่วงวิชา โอเค ต่อมาก็คือ ถ้าคุณซื้อตัวนี้ในราคา เอ่อ หนึ่งชิ้น ราคาเริ่มต้นนะ ขอย้ำว่าเริ่มต้นนะ อย่ามาหัวหมอกับผมนะ เริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ณ ตอนนี้นะ วันนี้ที่เท่าไหร่วะ วันที่ เอ่อ น่าจะ ยี่สิบ มิถุนาแล้วกัน ผมก็จะขายราคานี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าเงินบาทเปลี่ยน เอ่อ เงินหยวนเปลี่ยน ผมก็จะขึ้นราคา เพราะว่าผมจะทำธุร ผมจะทำธุรกิจตามค่าเงินแปรตามการแปรปรวนของราคาของค่าเงิน พอมันขึ้นผมก็ขึ้น รอบนี้มันแพงผมก็แพง รอบนี้มันถูกผมก็ถูก นึกออกปะ อืม โอเค ห้าร้อยเก้าสิบบาท ในรุ่นที่เป็น วี หนึ่ง ซึ่งลูกศิษย์หลายๆคนรู้แล้ว happy มาก แต่ อันนั้นก็ว่าทีหนึ่ง จะ วี หนึ่ง คุณจะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของคุณนะ ต่อมา ถ้าคุณซื้อเยอะๆเยอะๆแบบซึ่งเราก็ตั้งรีวิวเอาไว้ เอ่อ สิบชิ้นยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นคุณจะได้อะไรสิบชิ้นคุณจะได้ราคาหนึ่งยี่สิบชิ้นคุณได้ราคาหนึ่งสามสิบชิ้นคุณได้ราคาหนึ่งซื้อยี่สิบแถมสองซื้อสามสิบแถมสามอะไรก็ว่าไปซึ่งไม่มีใครให้คุณได้ ผมขอ ท้าเลยขอขอท้าเลยเดี๋ยวคุณจะได้จะได้เห็นไอ้คนที่คิดค่าสอนเนี่ยแล้วมาว่าผมว่าผมสอนไม่ไม่ดีเนี่ยสอนตรงเนี้ยสอนเสร็จปุ๊บมันเขาไม่มีความพยายามเขาไม่ฝึกฝนเนี่ยทำกุญแจไม่เหมือนขี่จักรยานนะไม่ใช่เป็นแล้วเป็นเลยนะเป็นแล้วก็ลืมได้ เป็นแล้วก็ลืมได้ ผมก็เลยบอกให้ว่าผมอยากจะให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรา เราทำราคานี้ถูกๆเนี่ย คือปิดช่องทุกอย่างเลย มึงจะไปไหนก็ตามแต่มึงจะใช้เนี่ยก็ได้ใช้สอนไว้หมดทุกอย่าง ผมมาใช้ตรงนี้ตั้งแต่สองห้าสามแปดนะ สองห้าสามแปดราคาเป็นหมื่นนะไม่ใช่ถูกนะผมก็ใช้อยู่ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเลย แต่ว่าเราเรารู้สึกว่ามัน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 แปะมันแพงไงสมมติว่าโอ้แต่ชิ้นละห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่มันถูกเลยไงแต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะมีรุ่นสองเท่าไหร่รุ่นสามเท่าไหร่สามพัสเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่บ้านเท่าไหร่โอ้โหเยอะมากคุณเตรียมมาไว้เลยอย่างน้อยขี้หมูขี้หมาก็ต้องมีสักประมาณ ห้าหมื่นบาทหรืออาจจะ สามหมื่นกว่าบาทก็น่าจะเปิดได้ละ เอาเป็นว่ายี่สิบเอ็ดนาทีละก็เอาเป็นว่านี่คือจะทำราคาให้รู้ราคาที่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงๆคล้ายๆช่วงๆกับหลินหุ้ยนะก็จะมีการโปรโมชั่นซื้อสิบ เท่าไหร่ที่ผมจัดโปรโมชั่นล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อสักหน่อยแล้วคือซื้อยี่สิบ ราคาเท่านี้ซื้อสามสิบราคาเท่านี้ คือผมจะมีราคาเปลี่ยนแปลงทำไมต้องมีโปรโมชั่นเวลาขึ้นขึ้นลงเพื่ออะไรเพราะว่าไม่ให้ผู้ว่าอยากจะใช้คำหยาบๆแต่แม่งคือแบบใน YouTube มันพูดไม่ได้มันจะโดน report เพราะว่าพวก มันเป็นราคาสวิงขึ้นสวิงลงเพราะพวกคุณจะได้ตามราคาของวัตถุผมคิดอะไรผมก็ทำยังไงกูก็กำไร เพราะว่าผมเป็นคนนำเข้ามาเองไม่ได้สั่งผ่านใครโอเคนะตามนั้น ถ้าใครเป็นช่างกุญแจแล้วก็คือมันมีหลายราคามากโปรโมชั่นเอาเป็นว่าก็ถามถามถามมาแล้วกันไม่ต้องซีเรียสมากมายโอเคนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมจะต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายในการขายเพื่ออะไรเพราะว่าให้รู้ว่าเอ่อถึงจุดจุดหนึ่งคนไทยชอบอะไรง่ายๆ ถ้าคุณเดินเข้ามาหาผมคุณบอกว่าผมอยากใช้ตัวนี้ครับผมก็จะสอนในตัวนี้ ซึ่งมีแล้ว ถ้ามีคนเดินเข้ามาปุ๊บผมอยากใช้ตัวนี้ครับไม่สอนตัวนี้ครับผมก็ยังไม่ไม่สอนตัวนี้สอนแต่ตัวนี้อย่างเดียวซึ่งก็มีแล้ว คือเอาทุกช่องทาง ใครใครค้าค้านะครับใครใครขายขายคุณขายแพงคุณจะคิดค่าสอนแพงก็เรื่องของคุณคุณไม่ต้องมาไม่ต้องมาเอ่อมาด่าไม่ต้องมาว่าไม่ต้องมากันแหนกันแหน่นะ คุณขายถูกคุณก็ขายไป ไม่ต้องมายุ่งกับผม ผมขายของผมได้ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็จะรู้ ใครที่เอ่อ ไม่เห็นก็ไม่รู้ ผมเคยเจอ ต่อยไตรภพริมพัฒน์ดีมาก เขาบอกว่าจริงๆผมไม่อยากทำคลิปนี้เลย แล้วก็นี่มันก็มันก็เลยมาก็เรียกว่าภาษาโคราชเรียกว่าเตลิดก็คือแบบเหมือนเอาอารมณ์ตัวเองเข้ามานะก็คือว่าเขาว่าทุกวันนี้คนเราเนี่ยใช้โซเชียลในทางที่ผิด ใช้ในการด่ากัน แทนที่จะใช้ในการ อะไรที่มันสร้างสรรค์นะใช่ไหมด่ากันใช่ไหมกันแน่กันแหนกันลูกศิษย์ผมก็บอกเนี่ยอาจารย์โดนว่าอีกแล้วอะไรอย่างนี้ผมก็เฉยๆแต่อันนี้คือบอกให้รู้ว่าอันนี้จริงๆก็ไม่ได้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 ตำหนิหรือไม่ได้โจมตีอะไรแต่บอกว่าทำไมต้องขายขายเพราะอะไร ขายเพราะว่ามีคน คิดค่าสอนแพงแล้วก็มาว่าผมว่าผมสอนไม่ได้หรือสอนไม่อะไรผมก็ช่างหัวมันที่รำคาญ ก็อันนี้คือบอกให้รู้ไว้นะครับ ก็เลยบอกว่าผมไม่อยากใช้โซเชียลในการในการมา มาโจมตีมา มาบัฟกันแต่อยากให้รู้ว่าคุณเป็นคนผู้บริโภคคุณก็คิดเอาหน่อยผมอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเพราะที่สุดในโลกนะผมก็เป็นคนที่จริงใจ ถ้าคุณรู้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงคุณจะรู้ว่าวันเสาร์เนี่ยโคตรจะจริงใจรักใครรักจริง ฮะผมเคยเสียน้ำตาให้กับเรื่องบางเรื่องเคยเอ่อเคยดีใจกับเรื่องหลายๆเรื่องแต่อยากให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ที่ตัวตนจริงผมอยู่วงการนี้มานานแล้วผมก็คิดว่าผมจะต้องตั้งใจทำให้ ลูกศิษย์ทุกคนลูกค้าทุกคน ประสบความสำเร็จ ทำกุญแจให้โด่งให้ดังให้เก่งได้โอเคอันนี้ก็ยี่สิบสี่นาทีแล้วเดี๋ยวจะอัดอัปโหลดยาวๆเลยสามคลิปเลย อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้าอยากช่องกุญแจกดกระดิ่งได้เลยนะครับและเราคือ LISHI Thailand ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่รู้สวัสดีทำไมนะแต่วันนี้ก่อนมารยาทดี อ่ะขอบคุณมาก โย่